สวัสดีค่ะ วันนี้พามาทานอาหารร้านมีนานะคะ ร้านนี้บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เพราะว่าล้อมรอบไปด้วย ทุ่งนาค่ะ
Here we go again, back to beginning.
เมนูที่สั่งมาทานวันนี้นะคะ จะเป็นจิ้มจุ่มค่ะ
Another taste, still the same feeling.
โดยเซตที่สั่งมาวันนี้นะคะ จะมี ทั้งหมูไก่แล้วก็พวก
We're bigger than, stronger than prisons.
ซีฟู้ดค่ะ ซีฟู้ดก็จะมีกุ้งแล้วก็หมึก
Pick another way and try to find your reason.
นะคะ โดยทีเด็ดของร้านนี้นะคะ จะอยู่ที่น้ำซุปค่ะ
Jumping on the clouds, singing for the dawn, dipping all your lost, spinning all your thoughts.
เพราะซุปเขา เป็นซุปต้มยำนะคะ ที่ ใส่พวกขิงข่า ตะไคร้พวกเครื่องต้มยำต่างๆนะคะ
Here it go again.
ทำให้ทานแล้ว รู้สึกสดชื่น
Jumping on the clouds, singing for the dawn, dipping all your lost, spinning all your thoughts.
ค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำจิ้ม ค่ะเพราะว่าน้ำจิ้มของเขา เนี่ยครบรสแล้วก็กลมกล่อมมากๆเลยค่ะ
Here it go again.
อีกเมนูที่อยากแนะนำนะคะก็คือส้มตำปูปลาร้ากุ้งสดค่ะ
Here it go again, back to beginning.
ทานคู่กับข้าวเหนียวแล้วก็ไก่ทอดร้อนๆเข้ากันมากค่ะ
Another taste, still the same feeling.